จ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้ววันนี้หนิงก็จะพาเพื่อนๆมาทำปลาทูนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปลาทูนึ่งของหนิงมันจะออกมาเป็นยังไงตอนนี้หนิงก็เตรียมซึ้งไว้แล้วเพื่อที่จะนึ่งปลาทูนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาล้างปลาทูแล้วก็ทำความสะอาดเอาขี้มันออก ก่อนเพื่อนๆ ขี้มันนี่เราจะไม่ทิ้ง จะเอา ไว้ทำไตปลา ควักออกทางปาก หนิงก็จะใส่ ขวดแบบนี้ไว้ทำไตปลา เอาขี้ออกแล้วเราก็ล้างให้สะอาดอีกทีเพื่อนๆแล้วก็แช่น้ำเกลือ ตอนนี้หนิงก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลามันรู้สึกจะไม่ค่อยสดเพื่อนๆดูพุงมันจะแตก เพราะว่าเขาแช่แข็งมา ค่อนข้างจะนานเนาะพอเราเอามาล้างแล้วรู้สึกว่าพุงมันจะเละ นี่หนิงล้างทำขี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ก็จะ แช่น้ำเกลือจะเอาน้ำใส่ ภาชนะเนาะ แล้วก็ ใส่เกลือลงไป 1 2 3 4หนิงใส่เกลือประมาณ4ช้อนโต๊ะเพื่อนๆแล้วคนให้ละลายแล้วเราก็จะเอา ปลาลงไปแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเราก็จะออกไปนึ่งเพื่อนๆ ตอนนี้เกลือก็ละลายแล้วเดี๋ยวเราจะเอาปลาลงไปแช่ ไว้เลย ถ้าอยากให้มันเค็มเยอะ เพื่อนๆก็แช่ไว้ นานหน่อย ถ้าไม่อยากให้มันเค็มมาก ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าอยากให้เค็มมากก็ยืดเวลาออกไปแล้วแต่เพื่อนๆชอบเค็มมากเค็มน้อย ตามใจชอบเราเนาะทำกินเอง จะเอาตัวเละๆไว้ข้างบน มันจะเค็มเร็ว ตัวที่ไม่สดไปไว้ ข้างบนนิดหนึ่งเนี่ยค่ะเพื่อนๆแช่ไว้ประมาณนี้หนิงก็จะแช่ไว้ประมาณ 45 นาทีเพราะว่าหนิงก็ไม่ค่อยชอบเค็มมากเท่าไหร่ปลาทูนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาปิ้นเอาข้างล่างขึ้น เอาข้างบนไปข้างล่างเอาข้างล่างขึ้นข้างบน นี่ก็จะเป็น พุงปลาที่หนิงเอาออก ถ้าจะทำเป็น ไตปลาแล้วก็ใส่เกลือไปเลยเพื่อนๆใส่เกลือไปอย่างนี้ เราจะเอาเค็มนิดนึงเพื่อที่ไม่ให้เขาเน่าเนาะเราก็จะหมักไว้ 2 3 4 อาทิตย์แล้วก็ออกมาแกง เนี่ยค่ะมีประโยชน์ <laughs> คลิปเดียวมีประโยชน์2อย่างนี่คือ ไตปลาวิธีทำไตปลาไว้แกงนะคะแค่นี้ไอไตปลาเนี่ยทำง่าย ก็เอาเกลือใส่แล้วก็หมัก ไว้แค่นี้เพื่อนๆก็เสร็จละ ไตปลา ค่ะเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศเนาะเราก็ หา อะไรอะเข่งปลาทูไม่ได้อุ้ยหล่น <laughs> หาเข่งปลาทูใส่นึ่งไม่ได้หนิงก็ใช้ ตัวนี้นะคะหนิงซื้อมาจากร้านขาย อุปกรณ์เครื่องใช้ ต่างๆของในครัวเนาะเป็นว่าร้านไอ้ วันดอลลาร์คือหนิงไปซื้อมาแล้วหนิงก็จะมาเจาะรูแล้วก็เอาปลาทูนึ่ง ใส่ในซึ้งนึ่ง ค่ะนี่แหละมาอยู่ต่างประเทศก็ต้องประดิษฐ์ประดาเอานะคะเพื่อนๆอันไหนที่พอจะใช้งานได้ที่เราสมควรว่าเห็นว่าอันนี้แทนกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันเพื่อนๆหนิงก็จะเจาะรูก่อนแล้วก็เอาปลาทูมาใส่นึ่ง ในซึ้งอีกทีหนึ่ง ค่ะ อันนี้หนิงเจาะเสร็จแล้ว เจาะรูเสร็จแล้ว เนี่ยให้มันมีรูให้ไอร้อนมันขึ้นมาแล้วปลาทูมันก็จะสุกเนี่ย นี่หนิงก็แช่เกือบจะ ครบ 35 นาทีแล้วเพื่อนๆ
He's made two huge saves, and you talk about his feet. He was able to blast that left skate back to the post to deny Hayden on the quick release
ก็จะเตรียม
post.
เปิดไฟไว้รอให้น้ำเดือดเพื่อนๆให้น้ำเดือด เดือดให้พล่านเลยเปิดแรงก่อนแต่พอเวลาเราเอา ปลาทูเข้าไปนึ่งอ่ะก็เบาไฟลง เบาไฟลงให้เหลือไฟกลางไม่ต้องแรงมากเพราะว่าเดี๋ยวหนังปลาทูมันจะไม่สวยถ้าไฟแรงมากหนังปลาทูมันจะแตก ตอนนี้ก็เอาขึ้นจาก น้ำเกลือละเพื่อนๆ แล้วก็จะมาหักคอ ใส่ที่นึ่ง ใช้ไว้ประมาณ 45 นาที จะมาหักคอปลาทูกัน ปลาทูหน้างอคอหัก เนี่ยจะเอาเพื่อนหักคอเขาแบบนี้แล้วก็ เอาใส่ถาด ตรงนี้เราก็ตัด เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็จะเหมือนปลาทูที่เขาขายเนาะหน้างอคอหัก นี่ว่าใส่ เนี่ยจ้ะใส่2ตัวก็ได้3ตัวก็ได้เพื่อนๆจะใส่ประมาณนี้แล้วเราก็จะเอาไปใส่ซึ้งนึ่ง นี่ค่ะเห็นไหม เป็น เข่งกาแฟอเมริกา เข่งที่2ปลาทูหน้างอคอหัก หน้างอคอหักไหมเพื่อนเพื่อน เนี่ยไม่สดไม่สดจะดูรู้เลยปลาทูไม่สดพุงเขาจะแตกแต่ก็ใช้ได้เพื่อนๆแต่เนื้อเขาจะนิ่มนิดนึง เราทำกินเองเนาะไม่ต้องการความสวย ถ้าทำขายก็จะต้องประณีตนิดนึง อันนี้ตัวสวยเชียวตัวอ้วน สงสัยหนิงจะต้องนึ่ง2รอบเพราะว่า เข่งหนิงมีแค่3เข่ง <laughs> ซื้อมาแค่3อัน เดี๋ยวสุกแล้วก็เอาออก ใช้เวลาไม่นานเพื่อนๆแค่ประมาณ15นาทีก็สุกแล้ว ก็ออกแล้วก็ เอาใส่เข่งใหม่ต่อไป นึ่งต่อ นี่จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เราจะทำการนึ่ง เอาชั้นนี้ออก ไม่ต้องนึ่ง2ชั้น ชั้นเดียวพอ จ้า เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หนิงกำลังนึ่งอยู่ ตอนนี้ก็สุกแล้วเพื่อนๆ อันนี้รอบแรกสุกแล้ว หนิงเอาออกจากซึ้งแล้ว แล้วหนิงก็จะเอาที่เหลือใส่แล้วก็ไปนึ่งอีก นี่ค่ะเพื่อนๆ สุกแล้ว หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ ก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วหนิงก็จะ ใส่ถุง แลบ เขาเรียกอะไรอะ ใส่ถุงซีล ใส่ถุงซีลคือไม่ให้อากาศเข้าเลย ใส่ถุงซีลไว้ แล้วก็จะแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็จะเก็บไว้กินได้หลายวัน ค่ะ หน้าตา ใช้ได้เนาะเพื่อนๆ ดีกว่าเราไปซื้อราคาแพงๆ 2ตัว 7-8 ดอลลาร์ 7ตัว 6 ดอลลาร์ 7 ดอลลาร์ ก็ถือว่าคุ้มค่ะเพื่อนๆ เอาชุดนี้ออกก่อน แล้วก็จะเอาที่เหลือใส่นึ่งต่ออีกรอบนึงก็เสร็จเพื่อนๆ เสร็จแล้วปลาทูนี่ ปลาทูของหนิงอเมริกา พอเราทำอย่างนี้ไว้แล้วใส่ถุงซีลไว้แล้วเราก็เก็บไว้ทำน้ำพริกปลาทูเพื่อนๆน้ำพริกปลาทูหรือเราจะยำขนมจีน หรือจะทำน้ำยาขนมจีนใช้ปลาทู ทำได้หมดเพื่อนๆ ค่ะหนิงก็จะเอาที่เหลือใส่นึ่งต่อ เข่งนี้ได้2ตัว อีก15นาทีก็ใช้ได้แล้วเพื่อนๆ จ้าตอนนี้ก็หนิงก็นึ่งเสร็จแล้วหนิงเตรียมใส่ถุงที่จะซีล แล้วก็จะเก็บไว้ในตู้เย็น หนิงจะใช้เครื่องซีล เขาก็จะดูดความชื้นออกหมดเพื่อนๆแล้วก็จะไม่ให้อากาศเข้า แล้วก็จะเก็บอาหารไว้ได้นาน เป็นพวกเนื้อพวกไก่พวกหมูหนิงก็จะใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ซีล ใส่ ห้องแช่แข็งไว้ เนี่ยค่ะเพื่อน ก็จะประมาณนี้ ซีลออกมา
All the way back now to the faceoff with 1:36 left.
The Chicago Automotive League. The Avalanche control the time now. Brandon wants to clock it over with his squad and looking down front a little bit. Talk about down low. Yeah, let the whiteboard smoke.
Have you seen a strange device?
All it takes, of course, if you win it down there, you win it. If you lose it down there. They just shot on a lot of shots today. They missed a lot of easy passes, a lot of puck guys ahead of time. Also, the defense inside the Coyotes zone corner close it to him, Mike. You want to keep this one away. That's 303-790-2525.
จ้าก็เสร็จแล้วเพื่อนๆปลาทูนึ่งของหนิง นี่ค่ะ เรานึ่งแล้วเราก็เก็บ ใส่ถุงซีลไว้แบบนี้เพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาจะไม่มีอากาศอยู่ด้านใน แล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้ ก็จะเก็บไว้กินได้นานเนาะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆคลิปนี้หนิงก็ ลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะคะถ้าเห็นว่าคลิปหนิงเป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงทำ คลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆคลิปนี้หนิงขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ